Tack så mycket.
Tack så mycket ขอบคุณค่ะ
Tack.
วันนี้เด็กหญิงจูลีนขอมาผัดบรอกโคลีค่ะ หันมาอีกที บอกไม่เอาขึ้นเก้าอี้
Blåsa.
แม่ไม่ต้องค่ะหนูขึ้นเอง
Blåsa.
บรูซาลม
Mamma. Blåsa.
จ้า
Fram.
วิธีการนางทำยังไงรู้ไหมทุกคน แม่หันมาอีกที เธอขยับเก้าอี้มาใกล้ๆแล้วเธอก็ขึ้นไปเองเลย
ไก่
โอ้ยโยโย่ย
ก่อน
เกินข้นไปแล้วจู เสร็จแล้วค่ะ ข้าวหนูเสร็จแล้วค่ะ
And. And.
นับ1 ถึง 10ให้ฟังก่อน F T T อยู่ก่อน
And. 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
เก่งมาก แต่เทรียไปไหน เทรียหายไป
Tre,
เดี๋ยว
1,
โถ
2,
เทรีย
3,
ฟีระ
2,
เดี๋ยว ฟีระ
4,
แฟม
5,
six
6,
sju
7,
åtta
7,
ยอโซ åtta
8,
nio
9,
tio
10.
เก่งค่ะ Varsågod รางวัลคนเก่งวันนี้
Sådär.
โอ้รางวัลคนเก่งวันนี้ค่ะ
Åh nej!
โอ้จับดีๆมีข้าวด้วย ร้อนไหมลูก ข้าววันนี้อ๋อ
Broccoli.
มีบรอกโคลีด้วย
Så.
อ๋อแบนตามาม่าเอาซ่อมให้ เก่งที่สุดในโลกเลยยำยำยำโอ้อร่อยไหมคะ เอาช้อนตักข้าวกินด้วยนะคะ วันนี้สายผัก โอ้ <laughs> มันใหญ่ไปไหมคะ
Bra.
โอ้โห
Katt.
เปียด
Åh nej.
โอ้นายเอาซ่อมสิลูก
Okej.
โอเคเก่งที่สุดในโลกเลย ลูกใครว่ากินข้าวเองด้วย ดุกติ๊กยูลิน
Mm.
วันนี้ผัดผักนะคะ มีถั่วงอกมีบรอกโคลี
Mm.
มีแครอทค่ะ อ๋อ ทั้งมือทั้งช้อนทั้งส้อมไปเลยจ้า ว้าว อุ้ย
Mm. Mm.
<laughs> กินหมดนั่นเลยเหรอ คำใหญ่จังเลย อ่ะ กระดาษ
Mm.
เอาวางไว้ข้างๆจ้าวางไว้นั่นแหละ
อืม
เก่งที่สุดในโลกเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม อร่อยไหมคะลูก
Yes!
อร่อย อร่อยไหมคะ
Hold on.
อร่อย อือหือน่าอร่อยที่สุดในโลกเลย อ๋อ
Good.
อ๋อ กด อืม ถ้าอร่อยเซทักมาม่าก่อน
Come on.
ทักมาม่าขอบคุณค่ะ
Ticket.
ทักซุมิเกะขอบคุณค่ะ
Jack.
อ๋อ เก่งมาก น่ารักที่สุดในโลกเลย อ่ะกินไป ปาด <laughs> อร่อยจริงๆเลย อืม
อืม
อืม อืม ดุกดิก ก็ ก็ มาหน่อยเอ้ย
ก็
ยอก็